ขอกราบสวัสดีครับวันนี้มาเจอผมอ่างนะอ่างสล็อต PG อ่างพา มาพบกับเกมสาวถ้ำนะมาเจอกันเอออ่างมาพาทุนมาที่สี่ร้อยบาทนะสี่ร้อยบาทมันจะปังมันจะหมานแค่ไหนไปรับชมกันดีกว่านะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์สับไข่ให้อ่างกันด้วยนะเอาไปก่อนเลย ยี่สิบบาทแล้วกันนะสามสิบรอบไปเลยแล้วกันยาวได้ยาวนาวเออมาบ้างนะมาบ้างเออสิบมาแบบนี้อะไรจะมาต่อมาต่อสวยๆได้นะ scatter ตัวสุดท้ายซะด้วยนะ scatter ตัวสุดท้ายก็ออกมาว่ะเออไปกันยาวๆ scatter โอ้โห มาปั๊บได้ปึ๊บเลยไปไปกันต่อที่ scatter นะมันจะไหลให้เปล่ามันจะปังเปล่าเออไม่มีอะไรมาเลยนะว้าวเอาว้าวเอานะหูย J ก็ไม่มาอะไรก็ไม่มาอีกสี่หมุนสุดท้ายนะว้าวเอาว้าวเอาอย่างนี้อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห อ่ะอีกสองรอบอีกสองหมุนโอ้ยตัวเขียวเขียวมายี่สิบหกบาทเองนะ น้อยจัดน้อยจัด K มาแบบนี้เออตัวเขียวมาเปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วช่องสองไปกันต่อที่ J อะไรจะมาอีกมาอีกไหมไม่มานะเอาไปสองร้อยห้าสิบแปดบาทเลยนะโอ้โห น้อยจัดนะน้อยจัดนะดอกนี้ ไปกันยาวๆแบบนี้เนี่ยแหละเออไปกันต่อไปกันต่ออีก ยี่สิบแปดหมุนนะอีกยี่สิบแปดหมุนเออมีอะไรเกิดขึ้นให้อ่างเปล่า K มาแบบนี้ตัวเขียวๆมาช่องสะเอ้ยสองสองเออเปลี่ยนเป็น Q ไปแล้วนะโอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีปะ เอาเอาเอา scatter ตัวสุดท้าย scatter จะเข้าไหมช่องสุดท้ายแล้วนะช่องสุดท้ายเข้าเถอะเข้าเถอะไม่เข้านะไม่เข้านะ scatter มันไม่เข้าให้นะโอ้โห A มาสองฝั่งไหม A ไม่มาสองฝั่งนะไปกันต่อที่สิบนะหน้ากากม่วงมาไหมหน้ากากม่วงไม่มาเอา Q มาเปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วช่องสองไปกันต่อเออ A มา Y มาแบบนี้สวยงามอะไรจะมาอีก J มาไหมช่องสอง J ไม่มาช่องสองนะห้าร้อยยี่สิบสองบาทไปกันต่อไปกันต่อเด้เออตัวฟ้าฟ้ามาอะไรจะมาอีกสิบไม่มาช่องสามนะโอ้โห J มาแบบนี้เปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็น K K ไม่มาช่องแรกอีกโอ้โหตัวเขียวมา K มาไหมช่องสอง K ไม่มาช่องสองนะโอ้โหหน้ากากไปแล้วอะไรจะมาอีกหน้ากากม่วงไม่มานะโอ้โห J มาแบบนี้อะไรจะมาอีกไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไปกันต่อที่สิบนะสิบมา K มาไหมช่องอืม K ไม่มาช่องแรกอีกนะสิบมาแบบนี้อะไรจะมาต่อไหมมีอะไรเกิดขึ้นนะหมุนกันเองเออ K มาไหม K ไม่มานะมันเอาเป็น J ให้เฉยเลยโอ้โหช่องสองจะเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นสิบ สิบมาสองฝั่งสิบมาสองฝั่งโอเคเปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วช่องสองไปกันยาวๆแบบนี้เอาไปแล้วสามร้อยสี่สิบสองบาทนะไปกันต่อเอาไปสี่ร้อยสามสิบสองบาทเลยนะโหยปังไหมล่ะปังไหมล่ะไม่ปังก็ดูเอาแล้วกันนะเออสิบมา K มา A มาไหม A ไม่มานะช่องแรกไปกันต่อที่ J อะไรจะมาอีกไหม คง Q ไม่มาเลยนะโอ้โห K มาแบบนี้ J ไม่มานะ K มาสวย J มาไหม J ไม่มา Y ไปเอออะไรจะมาต่อ A มาแบบนี้ J ช่องสอง J ช่องสองไม่มานะ ตัวเขียวเขียวมาหน้ากากม่วงมาไหมหน้ากากม่วงไม่ต้องเอา Y ไปแทนแล้วกันนะ Y ตกให้สองตัวโอ้โห Y ตกให้สองตัวอย่างนี้หน้ากากทองมาน้อยจัดหน้ากากแดงมาแบบนี้โอ้โหคูณหกไปแล้วคูณเจ็ดไปแล้วนะคูณแปดไปแล้วเอาไว้ถึงสิบไปเลยอืม ไม่คูณสิบให้นะไม่คูณสิบให้หกร้อยสี่สิบหกบาทนะอีกสิบเอ็ดหมุนนะสิบมาแบบนี้เปลี่ยนเป็น Q Q Q ไม่มาช่องสามนะหน้ากากแดงมา A มาไหม A มาแบบนี้เปลี่ยนเป็น J เลย J มาแบบนี้เปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วช่องสองไปกันต่อเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็น Q Q จะมาไหม Q ยังไม่มานะ Q ยังไม่มานะสิบมาไหมสิบก็ไม่มา K ก็ไม่มานะเอาไปสี่ร้อยห้าสิบแปดบาทนะไปกันต่อดีกว่าเออ J มาแบบนี้ K มาแบบนี้สวยงามเปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วแถวหนึ่งไปกันต่อหน้ากากทองออกมาให้หมดนะ K K มาแบบนี้โอเคอยู่เอาไปแล้วพันห้านะหูยเอาไปแล้วพันแปด ว้าวมาพันแปดเลยว่ามาพันแปดเลยว่าเออไปกันต่อยาวๆดีกว่านะไป เอาแล้วเอาแล้ว A มาแบบนี้ไหลมาดีๆนะเออหน้ากากทองมา K มาช่องแรกซิ K ไม่มาช่องแรกนะสองร้อยเก้าสิบสามบาทเองเออไปกันต่อไปกันต่อได้อยู่ได้อยู่ A มาแบบนี้สวยงามเปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วช่องสี่ไปอุ้ยไม่ไหลไม่ไหลนะเอาไปห้าร้อยหกสิบสามบาทไปกันต่ออีกหกหมุนดีกว่านะ scatter ตัวสุดท้ายซะด้วยนะ scatter scatter ตัวสุดท้ายยังไม่เข้าให้นะ scatter ตัวสุดท้ายเนี่ยโอ้โห ไป อะไรจะมาต่อมาต่อแบบสวยๆสิ K มาแบบนี้ไปกันยาวๆ Y มาแบบนี้เปลี่ยนเป็น K นะ K มาแบบนี้เปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วช่องสองคูณสี่คูณห้ากันไปแล้วคูณห้ากันไปแล้ว Y ตกให้อีกตัวหนึ่งอ้าวอ้าวอ้าว scatter ตัวสุดท้ายยังเข้าไม่เข้า scatter scatter ตัวสุดท้ายมันยังไม่เข้านะแต่ช่องยังเหลืออีกเพียบเลยนะไปลุ้นกันต่อลุ้น scatter จะมาไหม scatter อีกช่องเดียวไม่มานะไม่มาให้นะเอาไป เก้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะอีกสามหมุนสุดท้ายสามหมุนสุดท้าย Q มาแบบนี้เปลี่ยนเป็น K K มาให้อีกเปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วช่องสองไปกันต่อที่สิบนะตัวเขียวๆมาช่องแรกซิเออตัวเขียวๆมาช่องแรกนะเปลี่ยนเป็น Y ไป ยาวได้ยาวไปนะเออมาแบบนี้แหละไป คูณแปดไปแล้วนะคูณแปดไปแล้วจะคูณเก้าให้ไหมไหมคูณเก้าให้นะเอาไปเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะอีกสองหมุนสุดท้ายไปกันยาวๆไหวตกให้สามตัวแบบนี้สวยงามเออหน้ากากม่วงมาหน้ากากทองมาไหมหน้ากากทองยังไม่มานะยังไม่ออกนะไปกันต่อยาวๆโอ้โหเคมาแบบนี้ไหลกันรัวๆไปกันต่อคูณเจ็ดไปแล้วนะคูณเจ็ดไปแล้วมันจบแค่คูณเจ็ดจริงๆเจ็ดร้อยหกบาทนะหมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายไป อะไร Y มาแบบนี้สวยงาม A มาช่องสอง A มาช่องสองนะเปลี่ยนเป็นอะไรดีเปลี่ยนเป็น Q มาอย่างนี้ โอ้โหห้าร้อยสามสิบสองบาทเลยนะ จัดไปเลยดีกว่าหนึ่งร้อยบาทสามสิบรอบไปเลยแล้วกันนะสามสิบรอบยาวได้ยาวนะเออไหลได้ไหลเออ K มาแบบนี้สวยงามอะไรจะมาต่อตัวเขียวเขียวมาต่อสิบมาต่อไหมสิบไม่ต้องเอา Y ไปเออ Y Y มาอีกสี่ตัวว้าว Y มาสี่ตัวเลยนะหูย Y มาสี่ตัว แบบนี้เอาไปสองพันหกเลยนะ ไปกันต่อ อย่าอ้าวอ้าวอ้าว scatter ตัวสุดท้าย scatter ตัวสุดท้ายมันเข้ามาแล้วนะ scatter ตัวสุดท้ายเออไปไปไป อีกสิบหมุนฟรีๆนะอีกสิบหมุนฟรีๆไป มาบ้างนะมาบ้างนะโอ้ยวาวไปแล้วหมุนแรก หมุนสองวาวเหมือนเดิมหมุนสามมาแล้วเปลี่ยนเป็น K สิ K ไม่ต้องโอ้โห K ไม่มีนะ K ไม่มี J มาแบบนี้เปลี่ยนเป็นสี่ป้าป้ามาไหมเอออะไรจะมาอีกสิบมาเออเปลี่ยนเป็นสิบไหมไม่เปลี่ยนเป็นสิบให้นะเอาสิบมาก่อน Y มาแบบนี้สวยงามเปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วช่องสองไปกันต่ออ่าอะไรจะมาต่อมาต่อแบบนี้สวยงามสีฟ้าฟ้ามานะเปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วช่องสองไปกันต่อยาวๆอะไรจะมาอีกไหมมีอะไรเกิดขึ้นนะเอาไป เก้าพัน บาทนะ เก้าพัน บาทเออ คูณไปแล้ว ยี่สิบสองนะคูณยี่สิบสองไปแล้วคูณยี่สิบสี่ไปแล้วโอ้โห เยอะจัดเยอะจัดเอาไปสามพันเลยนะ ไปกันต่อดีกว่านะคิวมาแบบนี้สวยงามสีฟ้าฟ้ามาไหมสีฟ้าฟ้าไม่มานะมันมาแต่เจเจ ก็สีฟ้าเหมือนกันนี่หว่าเออสองพันหนึ่งนะไปกันยาวๆอีกสามหมุนสุดท้ายนะสามหมุนสุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงเด้เออหมุนสุดท้ายไปแล้วนะเคมาแบบนี้สวยงามเจมาไหมเจมาสิบมาอะไรดีเปลี่ยนเป็นโอ้โห ไม่ได้เลยไม่ได้เลยแปะสี่พันแปดนะ สามสิบบวกนะสามสิบบวกเออคูณสามสิบเนี่ยแหละเอาไปหมื่นเก้าเลยนะหมื่นเก้าเลยนะดอกนี้เออไปกันยาวๆอะไรจะมาให้อีกเปล่า ลองลองลองมาดูกันเด้อะไรจะมาอีกไหมมาแบบเนี้ยสวยแล้วเอาไปแล้วสามหมื่นบาทนะเอาไปแล้วสามหมื่นบาทอะไรจะมาต่อเออไปกันต่อที่สิบนะไปกันยาวๆได้ยิ่งดีนะโอ้โหมาแบบนี้สวยงามอะไรจะมาอีกไหมมีอะไรมาอีกนะเอาไปห้าพันห้าเลยนะ ไปกันต่อไปกันต่อยาวได้ยาวไปแบบเนี้ยเนี่ยแหละเออไป เออเปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วช่องสอง Y มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วช่องสอง Y มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งอีกแล้วนะโอ้โห K มาแบบนี้สวยงามคูณหกไปแล้ว Y ตกอีกแล้วอะไรจะมาอีก Y ตกอีกแล้วอะไรกันเนี่ย Y ตกให้สองตัวโอ้โห เอาเอาเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง สองพันหกนะ ไปกันต่อไปกันต่ออีก อ่าสิบ J มาไหม J มาแบบนี้สวยงามเปลี่ยนเป็นอะไรดีเปลี่ยนเป็น A มาให้ตัวสีฟ้ามาให้ K มารอตัวเขียวมารอโอเคเปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วช่องห้าป่ะเออห้า เอาไปสองพันเก้านะไปกันต่อดีกว่าเออสิบมาแบบนี้เปลี่ยนเป็น K แบบนี้ Y สองแถวสองตัวนะไปกันเอออะไรจะมาต่อเอาไปแล้วสี่หมื่นหกนะ ห้าพันห้าเลยนะดอกนี้ไปกันต่ออีกอ่ายาวได้ยาวไปนะไหลได้ไหลไป A ไม่มาช่องแรกนะโอ้โหเสียดายอยู่ เปลี่ยนเป็น A เหมือนเดิม A ไม่มีอะไรให้เลย ไป อะไรจะมาอีกไหมเออเปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วช่องสามสิบมารออย่างนี้สวยงามเปลี่ยนเป็น K นี่สวยเลยนะมันไม่เปลี่ยนเป็น K ให้ไม่สวยไม่สวยเออสองพันสองนะอีกสิบแปดหมุนนะอีกสิบแปดหมุน อ่างจะเบ็ดไปเลยสี่ร้อยบาทแล้วกันนะอ่างจะเบ็ดสี่ร้อยบาทเออ ไปกันต่ออีกสิบหกหมุนนะอีกสิบหกหมุนแล้วอีกสิบหกหมุนแล้วยาวได้ยาวไปไหลมาอย่างนี้โอเคสวยงามอะไรจะมาต่อเคมาแบบนี้เอาไปเอาไปอะไรจะมาต่อไหมไปกันยาวๆดิเออ สองพันหกเลยนะสองพันหกเลยนะดอกนี้ไปกัน อะไรจะมาต่ออะไรจะมาให้เคมาให้ไหมเคมาให้แบบนี้อะไรจะมาอีกตัวฟ้าฟ้ามาช่องแรกนี่สวยตัวฟ้าฟ้าไม่มาช่องแรกนะโอ้โหว้าวเอาแล้วไปสิบมาแบบนี้อะไรจะมาต่อตัวเขียวมาต่ออย่างนี้เคมาสวยอะไรจะมาอีกเออ อะไรจะมาอีกไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะสองพันสามนะสองพันสามอีกสิบสามหมุนนะอีกสิบสามหมุน อ่างจะเบ็ดไปเลยสี่ร้อยบาทเอาสามสิบรอบไปเลย วัดวัด กับมันไป วัดดวงวัดดวงวัดใจเอออะไรจะมาต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะหูยมาแบบนี้เปลี่ยนเป็นอะไรดี Q มาแบบนี้เปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วช่องสาม Y มาต่อช่องสอง Y มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งหน้ากากทองไปแล้วตัวสีฟ้าฟ้าไม่มาเหมือนเดิมนะเอาไปสองพันห้าเลยนะไปกันต่ออีกแปดหมุนนะอีกแปดหมุน J มาแบบนี้อะไรจะมาอีก อืมมาต่อสวยนะมาต่อสวยนะรอบนี้มาต่อสวยจริงเออ K มาแบบนี้สวยงาม Q มาไหมช่องแรก Q ไม่มาช่องแรกนะโอ้โหว้าวแล้วว้าวมาแล้วเออ สิบสิบ ไม่มาตัวเขียวๆมาแบบนี้สิบช่องแรกมาไหมสิบช่องแรกไม่ต้องเอา K ไปก่อนนะสิบช่องแรกมาแล้วเออ J มาช่องสอง J ไม่ต้องเอา J มาช่องสองแบบนี้โอเคสวยงามอะไรจะมาอีก Y ส่งให้ตัวหนึ่งนะแถมแถมกันไปแถมแถมกันไปนะไปกันต่อยาวๆเอาไปแล้วสี่พันสิบห้าบาทนะสิบห้าบาทเลยนะเว้ยเออเอาไปสี่หมุนสุดท้ายนะว้าวแล้วว้าวอีกเออ เอ้ยสิบมาแบบนี้สวยงามเปลี่ยนอืมเปลี่ยนไม่ค่อยสวยนะโอ้โห ไป อะไรจะมาต่อเคมาต่อแบบนี้สิบมาไหมสิบมาไหมสิบไหมต้องเอาหน้ากากแดงไปนะตัวแพงสุดมาเออตัวแพงมาตัวแพงมาเอาไปสองพันสองเลยนะ เอาไปเลยดีกว่าสี่ร้อยบาทเอาสามสิบรอบไปเลยแล้วกันนะสามสิบอยู่ไหนเออสามสิบรอบไปเลยอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอะไรจะมาก็ให้มันมานะเออเอาคูณเยอะๆเอาคูณเยอะๆนะโอ้ยไม่คูณให้เลยไม่ดีขึ้นเลยไป อะไรเอไม่มาช่องสองหูย อะไรกันครับเนี่ยว้าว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 แบบนี้หูยไม่ดีแล้วนะไม่ดีแล้วนะพี่อ่า scatter ตัวสุดท้ายยังพอมีหวังเว้ย scatter ตัวสุดท้ายก็ไม่เข้าให้นะหูย scatter ตัวสุดท้ายช่องสุดท้าย scatter scatter ยังพอมีหวังอยู่ยังพอมีหวังอยู่นะยังพอมีลุ้นอยู่อ่าลุ้นไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่า Q มาแบบนี้อะไรจะมาต่อ J มาต่อไหม J ไม่มาต่อนะ ไปกันต่ออะไรจะมาอีกคง K มาให้หมดนะคูณเกินมาให้หมดเอา Q ไปสามตัวเออ Y ส่งให้ช่องสองไปกันต่อที่ J นะอะไรจะมาต่อสิบมาต่อแบบนี้รู้สึก ขาดใจเลยกูโอ้ยอะไรจะมาอีกไหมตัวเขียวๆมาสามตัวไปกันต่อเอาให้ถึงแสนก่อนนะเอาให้ถึงแสนก่อนเออไปกันยาวๆตัวเขียวๆมาอย่างนี้ Y ไปแล้วช่องสองเออ Y ตรงให้อีกตัวหนึ่งนะ Y มาช่องสามเออไปกันต่ออะไรจะมาอีกไหมมีอะไรมาอีกเอาไปสามหมื่นห้าเลยนะสามหมื่นห้าเลยนะโอ้โหสามหมื่นห้าเลยอะไป อะไรจะมาอีกอะไรจะโดนอะไรเออ ไป A มาแบบนี้เปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วช่องสามไป Y ทำงานนะ Y ทำงาน K ทำดีเออไปแล้วแสนหนึ่งนะแสนหนึ่งมาแล้วนะโอ้โหแสนหนึ่งมาแล้ว J มาอย่างนี้สิบมาแบบนี้โอเคอะไรจะมาต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเอาไป เก้าพันเก้าร้อย นะเออ อีกสิบห้าหมุนนะอีกสิบสามหมุนแล้วอีกสิบสามหมุนแล้วอ่างจะเลิกนะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้อ่างกันด้วยนะเออ Y มาไหม Y ไม่มาช่องสองโหย Y ไม่เข้าเลย Y ไม่ทำงานเลยนะโหย อีกหกหมุนสุดท้ายนะอ่างจะเลิกกันแล้วนะเออไป อีกห้าหมุนแล้วสิบมาแบบนี้ Q มาไหมช่องแรก Q ไม่มาช่องแรกนะโอ้โหย รู้สึกยังไงไม่รู้นะรู้สึกไม่ค่อยไหลไม่ค่อยปังนะโอ้โหย ไป อะไรจะมาต่อไหมสิบมาต่อแบบนี้เปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วช่องสามไป อะไรจะมาอีกไหมมาอีกแบบนี้โอ้โห Y มาช่องสอง Y เพิ่มให้อีกนะสิบมาสิบไม่มาช่องแรกนะมันมาแต่ K เอาไปสองหมื่นแปดเลยนะปังแล้วปังแล้วเลิกเลิกแล้วกันเลิกเลยเลิกเลยแอบยังยังยัง หมุนสุดท้ายนะหมุนสุดท้ายเลยนะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้อ่างกันด้วยสำหรับวันนี้ อ่างต้องขอตัว ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ